อือหืออือหือเดี๋ยววันนี้เราจะมายกน้ำหนักเพิ่มความแข็งแกร่งกันดีกว่า
มันยกยังไงนะอันเนี้ย
ยกแบบนี้ไงฮือ ฮือแบบนี้นะปุ๊กปิ๊ก
อ๋อแบบนี้นี่เองฉันไม่เคยยกน้ำหนักมาก่อนเลย
ไม่เป็นไรปุ๊กปิ๊กยกน้ำหนักไม่เป็นเดี๋ยวฉันสอนนายเองก็ได้
เอาแบบนั้นนะ
ใช่แล้วใช่แล้วนอกจากอุปกรณ์ที่เรายกอันนี้เขาเรียกว่าดัมเบลเรายังมีอันนี้อีก
อันนี้เขาเรียกว่าที่บีบมือพี่ฝน
ถูกต้องเลยพี่ฝนกำลังจะพูดพอดี
อ่ะแล้วเราจะบีบยังไงอ่ะ
บีแบบนี้ไงหืบหืบเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับมือแล้วก็กล้ามของเรา
ถูกต้องเลยอันนี้ทำอะไรเนี่ยพี่ฝน
อันนี้ค่ะมาออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าชกนวม
อ่าใช่แล้วใช่แล้วพอเรามีความแข็งแกร่งปุ๊บใช่ไหม
เออสุดยอดเลยอ่ะ
เราก็จะสามารถสู้เขาได้ทุกคน
พี่ฝนจะไปสู้ใคร
<laughs> พี่ฝนไม่ได้จะสู้ใครแล้วพี่ฝนจะมาแข่งอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะงัดข้อ
โอ้เราจะแข่งงัดข้อนี่เอง
ใช่แล้วทุกคนแข่งงัดข้อชิงแชมเปี้ยนโลกด้วยนะขอบอก
โอ้โหมีหลายรุ่นเลยนะเนี่ยพี่ฝน
เดี๋ยวจะพามาดูก่อนนี่คุณคนแรกนี่เขามีความแข็งแกร่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบความแข็งแกร่ง
อืมสุดยอดเลยคนนี้ก็เก่งแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนพูดผิดไม่คิดจะทักหน่อยเหรอ
ทักทำไมสามร้อยสี่สิบห้ากับสามร้อยห้าสิบก็ใกล้เคียงกันนะ
<laughs> คนนี้เป็นคุณครู สี่พัน
นี่คุณครูที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียน
ถูกต้องเลยอันนี้เป็นนักกล้ามสุดแข็งแกร่งอีกคนหนึ่งคนนี้สี่หมื่นหก
โหนี่ดีกว่า
โอ้คนนี้คือบอส
โอ้ไม่มีใครผ่านผมไปได้หรอกครับผมเก่ง
ส่วนคนนี้นี่แข็งแกร่งสุดยอดนี่แชมเปี้ยนโลกเลย
โอ้โหคนนี้ หกจุดสาม เอ็ม เลยเนี่ยนะ
ถ้าชนะคนนี้ได้แล้วขอบอกไว้เลยว่าเราจะสามารถมีเงินรางวัลเยอะมากเลยล่ะ
ถ้าชนะคนนั้นได้ก็ชนะได้ทุกคนนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเริ่มต้นจากคนนี้ก่อนดีกว่ามาลองฝึกพละกำลังการงัดข้อก่อนฮือเชียร์ด้วยนะฮึฮึฮึ
พี่ฝนสู้สู้พี่ฝนสู้สู้
ทำไมพี่ฝนเก่งขนาดนี้
เออพลังเราเยอะกว่า
<laughs> พลังเราเยอะกว่าดูนี่ซะก่อนพี่ฝนเป็นนูบที่มีพลังอยู่ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เค
เป็นนูบอีท่าไหนเนี่ยมีหมื่นสอง
แข็งแกร่งมากเลย
มาเจอคุณครูหน่อย
มาพวกเพ่งมาเชียร์ฉันหน่อยเร็วเข้า
ไหนอ่ะอ๋อเนี่ยเหรอ
ฮือฮือ โอ้โหพี่ฝนชนะไปอย่างสบายสบาย
ฉันเองก็อยากแข่งมั่งอ่ะ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันขอแข่งก่อนแป๊บหนึ่ง
เอาเลยเอาเลยไปตรงนู้นต่อ
คนนี้ต่อดีกว่าคนนี้พลังแข็งแกร่งมากกว่าคนเมื่อกี้นี้อีก
อันนี้เป็นพี่นักกล้ามประจำโรงยิม
ถูกต้องเลยมาขอแข่งหน่อยดีกว่าฮึ โอ้โหออมือให้หน่อยนะคะ
ไหวไหมพี่ฝน
ไหวไหวไหวอยู่ฮึ
โอ้โห
ทำไมพี่ฝนแข็งแกร่งขนาดนี้
ฉันไม่มีแรงสู้เธอได้เลยนะเนี่ย
ทำไมเปิดมาปุ๊บเราแข็งแกร่งปั๊บเลยล่ะ
เราแข็งแกร่งมาจากรอบที่แล้ว
อ่าใช่แล้วทุกคนงั้นเอาอย่างนี้คราวนี้พี่ฝนจะไปสู้บอสดีกว่า
มาเฟียบอสคนนี้เขาแข็งแกร่งเกินไปพี่ฝน
ขอขอสู้หน่อยก็แล้วกันนะคะอื้อหือโอ้ยังไม่ทันได้สู้เลย
เออ สบายสบายอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราแพ้แล้วเหรอ
แพ้แล้วเขาพลังห้าแสนเลยนะ
โอ้พี่ฝนแพ้แล้วทำไงดี
แพ้แล้วเราก็ต้องออกกำลังกายให้แข็งแกร่งอะดิ
ฮะต้องออกกำลังกายก่อนงั้นเหรอ
ออกเหมือนฉันเนี่ยเหรอ
แต่เดี๋ยวก่อนพี่ฝนมีอันนี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัลเราก็สามารถเปิดเพื่อนสัตว์เลี้ยงเพิ่มมาช่วยได้เหมือนกัน
งั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนเปิดก่อนก็แล้วกันฮึบฉึบอือหือได้โบมา
บูบูบู
โบนายมีพลังเท่าไหร่เดี๋ยวฉันขอเปิดดูหน่อยก็แล้วกัน
จริงๆแล้วพี่ฝนมีเยอะกว่านั้นแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> อย่าบอกเขานี่เรามีเพื่อนที่เป็นสัตว์เลี้ยงสุดแข็งแกร่งมาอยู่แล้วคนนี้เลย
เออเราก็ใส่เพื่อนเข้าไปเราจะได้ยกได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องเลยนี่สวยมากเลยมีนกอะไรนะนกพิราบเหรอ
นกแก้วเปล่า
เออนกแก้ว <laughs> มีนกแก้วแล้วก็คุณวัวแล้วก็มีคุณอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แต่ตอนนี้ขอมาสู้ก่อนก็แล้วกัน
แล้วจะสู้ได้ยังไงพี่ฝนยังไม่ได้ออกกำลังกายฟาร์มเลย
เอาเหรอ
<laughs>
สู้ไม่ได้แล้วทุกคนทำไง
มีเพื่อนสัตว์เลี้ยงที่ช่วยตอนออกกำลังกายไม่ได้ช่วยตอนงัดข้อสักหน่อย
เอาเหรอถ้าอย่างนั้นสงสัยเราคงจะต้องขอสู้อีกหนึ่งรอบอื้อหือนะอื้อหือและแล้วก็สู้ไม่ได้อีกแล้ว
จะช่วยอะไรได้เนี่ยก็พลังยังเท่าเดิม
พลังเท่าเดิมงั้นเอาอย่างนี้สงสัยเราคงจะต้องไปฟาร์มเหมือนกับที่พี่เอกบอกซะแล้วล่ะ
ใช่แล้วไปเข้าสู่อุปกรณ์แล้วก็ฟาร์มกัน
เดี๋ยวก่อนนะเขามีหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาตรงนี้ด้วยเหรอ
พี่ฝนมีหมุนด้วยเหรอ
ใช่แล้วมีหมุนคูณสองแล้วขอบอก
อ้าวงั้นก็หมุนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ได้อะไรมา
นั่นคืออะไรอ่ะ
ได้ถ้วยรางวัลอะไรเนี่ยสามถ้วย
อ๋อได้มาสามถ้วยนะไงมีสามสิบสี่อันเห็นเปล่า
โอ้เพิ่มขึ้นมาแล้วทุกคนถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราสามารถไปเปิดสัตว์เลี้ยงของเราได้เพิ่มเติมอีกใช่อะเปล่า
ก็ใช่นะแต่พี่เอกคิดว่าพี่ฝนฟาร์มทีเดียวเลยดีกว่า
ฟาร์มความแข็งแกร่งทีเดียวงั้นเหรอ
ดูดิแป๊บเดียวก็ขึ้นจาก หกพัน มาเป็น เจ็ดพัน แล้วเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าอึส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 โอ้อันนี้นะกล้ามพี่ฝนขึ้นโตมากเลยละขอบอก
คราวนี้พี่ฝนก็จะมีแรงในการดึงข้อกับเขาแล้วไง
จริงเหรอ
ใช่แล้วแต่ว่าเขาต้องห้าแสนเราจะไหวเหรอ
เนี่ยพี่ฝนนี่เลยขอใช้เครื่องอุปกรณ์บีบมือก่อนนี่
นี่คราวนี้มือก็จะแข็งแรง
ถูกต้องเลยเราจะได้ไปงัดข้อชิงแชมป์โลกกับเขาได้
ใช่ตอนนี้พลังรวมของพี่ฝนเท่าไหร่เนี่ยประมาณห้าหมื่นนะนะ
ปุ๊กปิ๊กนายเป็นไงมั่ง
ฉันก็พอได้นะแต่ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะสู้ใครไหวอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่เขาให้อะไรเรามาเนี่ย
เขาให้นกพิราบมาอีกตัวเหรอ
เดี๋ยวขอดูความแข็งแกร่งก่อนก็แล้วกันนะ
โอ้นกแก้วแข็งแกร่งสุดเลยพี่ฝน
อุ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะทีนี้พี่ฝนมีนกแก้วสองตัวเลย
โอ้โหนกแก้วสองตัวแล้วดูพี่ฝนตอนบีบดิ
โอ้อื้อหืออื้อ
อือหื มอือ
แข็งแกร่งมากเลยล่ะ
นี่ตอนนี้ห้าหมื่นเจ็ดแล้วจะสู้ห้าแสนไหวไหม
ต้องลองดู
ห่างกันสิบเท่าเนี่ยนะ
เออขอขอขอสู้หน่อยก็แล้วกันนะคะ
เอาเลยสู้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 
เออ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  อืม เออโอ้เฮ้ยโอ้โหโอ้โหจะสู้ไหวไหมจะสู้ไหวไหม
เอาเดี๋ยวฉันจะออมมือให้นิดหน่อยนะ
พี่ฝนกำลังพยายามอยู่ทุกคน
เออฉันว่ามันนานเกินไปแล้วอ่ะ
สงสัยสู้ไม่ได้แน่นอน
เอางั้นไปฝึกมาใหม่นะแม่หนูนะ
โอ้ทำไมบอสคนนี้ชนะยากจัง
อ๋อเขาพลังเยอะกว่าพวกเราเป็นสิบเท่าเลยนะ
อ๋อเออใช่ถ้าอย่างนั้นเราก็เราอาจจะต้องเปิดเพื่อนสัตว์เลี้ยงมาใหม่หรือไม่ก็ต้องไปฟาร์มต่อแน่นอน
พี่ฝนมีพอเปิดใครมามั่งอะ
นี่ไงมีอันนี้น่าจะได้นะไข่อะไรเนี่ยไข่อีสเตอร์น้ำแข็งใช่หรือเปล่า
อ๋อพวกโซนน้ำแข็งใช่ไหมได้นะ
ใช่แล้วโซนน้ำแข็งน่าจะได้ใบเดียว
ได้ใบเดียวก็ยังดีพี่ฝน
เปิดมาแล้ว
กระลุกกุกกริก
กระรอก
ฮะ
พี่ฝนได้กระรอกมา
ได้คุณกระลอกมา
ใช่แล้วเดี๋ยวขอดูพลังกระรอกหน่อย
พลังกระลอกใส่ยังไม่พอ
โอ้โหทำไมคราวนี้เราหมุนได้เพื่อนน้อยจัง
ดวงเราไม่ค่อยดี
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มีเรียกร้องอะไรบางอย่าง
รับอะไรอ่ะ
รับพลังคูณร้อยเลย
โอ้แต่ว่าก็ยังไม่พอพี่ฝนพี่ฝนยังต้องฟาร์มเพิ่มเติมอีก
โหเดี๋ยวก่อนนะ
หืม
ปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
ทำไมนายยกดัมเบลอันใหญ่ได้แล้ว
ก็ฉันยกอย่างเดียวฉันไม่ได้แข่งกับใครเลย
โหสุดยอดเลยนายยกได้เร็วมากเลยนะเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฉันก็พอมีแววทางนี้เหมือนกันงั้นเหรอ
โอ้แสดงว่าถ้าปุ๊กปิ๊กมาแข่งกับฉันเนี่ยคราวนี้นายจะต้องชนะฉันแน่นอน
เออน่าลองดูเหมือนกันนะ
แต่ก่อนจะแข่งฉันขอฟาร์มแป๊บหนึ่ง
งั้นเราฟาร์มขึ้นไปสักแสนหนึ่งก็พอพี่ฝน
ฮืออือหือฮือ ปุ๊กปิ๊กพี่เอกไปไหนนี่
มันนี่ดิแล้วฉันจะพาไปดูเขากวักมือเรียกไปทางนู้นน่ะ
ทางนู้นนะทางไหน
เนี่ยทางตู้นน่ะ
ทางตู้นเหรอ
นู้น
<laughs> ไหนอ่ะ
ก็วางของก่อนแล้ววิ่งตามมา
อืมไปก็ไป
ทางนี้ทุกคน
อ๋อนั่นไงพี่เอกอยู่ตรงนี้
นี่ทดลองดูหน่อยไหมโต๊ะฝึกกำลัง
อ๋อได้เลยเพราะว่าพละกำลังตอนนี้เราใกล้เคียงกันแล้วนะเนี่ย
ฉันใกล้เคียงเลยฉันเพิ่งจะหกหมื่นเอง
ฮะจริงเหรอ
เอองั้นพี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กลองแข่งกันดูดีไหม
อ่ะมาปุ๊กปิ๊กแข่งกับฉันดู
อ้าวสู้ๆสองคน
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
ฮือลืออือฮืออือ
เอ อเออเออโอ้โห
อือ อือ ปุ๊กปิ๊กนายออมมือให้ฉันทำไมอ่ะ
ออมมือที่ไหนเอาแรงสู้ไม่ไหวอะห่างกันเกือบครึ่งเลยอะ
ห่างกันเกือบครึ่งที่ไหนฉันเป็นคนไงแต่ว่านายเป็นแมวก็เลยสู้ฉันไม่ได้ละมั้ง
ฮะเกี่ยวกันด้วยเหรอ
นายเป็นแมวน่ารักตะมุตะมิ
งั้นเดี๋ยวลองแข่งกับพี่เอกดูไหม
ลองดูก็ได้
มาพี่ฝนอื
ฮึดอืด
อ อือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อย
ฮะเหนื่อยเหรอเหนื่อย
เหนื่อย
อือมาพลังเราสองคนใกล้เคียงกันนะอือ
อือ นี่
แต่มีความรู้สึกว่านิ้วของพี่ฝนจะกดได้เร็วกว่าพี่เอกสามเท่า
พี่ฝนแข็งแกร่งกว่าทุกคน
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวฝึกใหม่เดี๋ยวก็แซงกันได้นี่
โอ้
ลองแข่งกับฉันดูอีกสักรอบไหม
ปุ๊กปิ๊กนายจะแข่งกับฉันไหมงั้นเหรอ
ใช่แล้วระหว่างที่กำลังไปแข่งกันอยู่อ่ะฉันก็ฝึกกำลังเพิ่มเติมเยอะเลย
มาคราวนี้ฉันจะลองแข่งกับนายดูก็แล้วกัน
สู้ๆนะทั้งสองคน
ฮืด ปุ๊กปิ๊กนายเป็นไร <laughs> เป็นอะไร
โถ่เอ้ย
ปุ๊กปิ๊กนายเป็นอะไร
ทำไมเอาไม่ลงสักที
อืมอืมอืม
อีกนิดเดียว
เอา เอาแล้วนะเดี๋ยวฉันจะลองแข่งแล้วนะ ฮึบ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมปุ๊กปิ๊กเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อย ฉันเหนื่อยมากเลย
ใจเย็นก่อนปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันจะแข่ง
เอ้ย โอ้โหไม่ไหวจริงๆอ่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวค่อยมาแข่งกับฉันใหม่คราวหน้าก็แล้วกัน
โอ้ ตอนนี้พี่ฝนแข็งแรงพอที่จะสู้กับบอสมาเฟียแล้วมั้ง
เฮ้ยจริงเหรอ
ลองดูดิ
เฮ้ยปุ๊กปิ๊กไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจ
เดี๋ยวฉันจะฟาร์มเพิ่มเยอะๆเลย
อืมถูกต้องเลยพี่ฝนจะมาแข่งกับบอสแล้ว
อ้าวพร้อมแล้วหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
มาเลย
ฮืดอืดอือคราวนี้จะต้องชนะให้ได้เลย
โอ้โหแม่หนูมีพลังเยอะขึ้นนะเนี่ย
ฮ่าในที่สุดพี่ฝนก็ชนะแล้ว
ในที่สุดพวกเราก็ชนะแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วพี่ฝนชนะเก่งปะล่ะ
สุดยอดไปเลยแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ทำไมเหรอ
พี่ฝน
มีอะไรเหรอ
คือบอสเมื่อตะกี้เนี่ยเขาเป็นบอสมาเฟีย
แล้วยังไงต่อ
ยังมีบอสโลกอยู่เนี่ย
<laughs> ต้องมาแข่งชิงแชมป์โลกกันนี้ก่อน
ใช่แล้วโอ้โหเราดูตัวเบ้อเร่อเลยอะ
มาฮึอืออืออยากจะบอกว่าเขามีพลังเออแข็งแกร่งมากเกินไป
เอาไว้ไปฝึกมาอีกสักหนึ่งร้อยปีนะแล้วค่อยมาเจอกัน <laughs>
หนึ่งร้อยปีเออเออเออเสียใจทำไงดีพี่ฝนสู้เขาไม่ได้
ก็ต้องฟาร์มเพิ่มเติมไงพี่ฝน
ต้องฟาร์มเพิ่มเติมงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนปลอบใจไปสู้กับบอสมาเฟียก่อนก็แล้วกัน
ฮะ <laughs>
<laughs> ปลอบใจตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปที่ใกล้เคียงกันใช่ไหม
ใช่แล้วพลังสู้เขาไม่ได้สู้คนนี้ได้เดี๋ยวลองสู้อีกรอบหนึ่ง
มาสู้ใหม่
ฮึคราวนี้จะต้องชนะแบบขาดลอย
อืมพี่ฝนสู้สู้พี่ฝนสู้สู้
ชนะแล้ว
อ๋อสุดยอดไปเลยนะ
ในที่สุดพี่ฝนก็มีพละกำลังแข็งแกร่งเพียงพอที่จะไปแข่งอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะงัดข้อ
งัดข้อชิงแชมป์โลกอะเหรอ
<laughs> ใช่แล้วแพ้อยู่คนเดียวแพ้แชมป์
อืมก็ต้องอย่างนั้นนะนะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย